หลังจากที่ได้ทำพิธีวางเสาเอกบ้านโดยมีคุณพ่อแหวง คุณแม่ทองนาค แล้วก็พี่กัมพูพี่ทรายพี่ลานแล้วก็พี่ๆน้องๆในครอบครัวคุณกัมพูนะคะ ช่วยตระเตรียมต่างๆในการทำพิธีเพื่อความเป็นสิริมงคลให้กับบ้านหลังใหม่ที่ตัดสินใจซื้อที่100ตารางวาปลูกติดที่คุณกัมพูนะคะ เป้าหมายสำคัญของการสร้างบ้านหลังนี้ก็คือไว้อยู่อาศัยในบ้านปลายชีวิตค่ะ เรามีเพื่อนที่ดีมีเพื่อนบ้านที่น่ารัก เราก็ต้องเก็บรักษาถนอมน้ำใจกันไว้นะคะ และที่สำคัญก็คือความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ที่เราจะดูแลกันไปจนแก่เฒ่า นี่คือความตั้งใจค่ะ ที่ตัดสินใจซื้อที่แปลงเล็กๆแปลงนี้เอาไว้นะคะ สำหรับในการก่อสร้างก็มีช่างมาจากชัยภูมิค่ะ ก็เป็นลูกหลานทีมช่างที่มีประสบการณ์สูง ลูกๆหลานๆของพี่อีทซึ่งเป็นพี่ชายแท้ๆค่ะ โดยมีพี่อีทนะคะ คอยควบคุมการก่อสร้างทุกขั้นตอนเลยนะคะ
ก็จะเห็นว่าต่ำกว่า
ดูจากการมัดคาน ก็คือเป็น แต่ว่าบ้านนี้มันสูง3ขั้นบันไดถูกไหมเจมส์ แล้วก็เราก็เล่นระบักขึ้นไปหา อ๋อระเบียงจะไม่เท่ากันใช่ไหม
ใช่ครับ ฝั่งนี้ก็เป็นประตูบ้าน
มาตรฐานมากนะคะ ลำเลียงเหล็กเข้าไปแล้วนะคะ ช่างบอกว่าฐานเนี่ยเฉพาะฐานกับเสาเนี่ยใช้เวลา1 เดือนนะคะ ก็ประมาณนี้นะ
ก็ประมาณนี้แหละ
เพื่อความแข็งแรงของอาคาร
ขนาดช่างทำงานทุกวันนะเพราะว่าอันนี้ทำแบบ
ใช่
ละเอียดอ่ะ
ใช่ค่ะงานละเอียดนะคะ ละเอียดมากๆทุกอนูเลย
แต่งานโครงสร้างก็ต้องละเอียดหน่อยนะครับเพราะว่า บ้านต้องแข็งแรง โอเคขนาดเสาเท่าไหร่ครับช่าง ขนาดเสาเท่าไหร่ครับ โอ้เสาเบลอเลย
ใหญ่ใช่ไหม
เสาใหญ่เลย
เสาใหญ่ อันนี้เรากบหลุมเสาเข็มก็เรียกเสาเข็มไอ้ตอหม้อนะ กบหลุมตอหม้อเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้อัปเดตสร้างบ้านนะคะ ก็อยู่ในช่วงการ เทคานคอดินนะคะ ก็วันนี้ก็น่าจะเสร็จเรียบร้อยนะคะ ด้วยความที่ บ้านเป็นทางยาวก็อาจจะต้องใช้เวลาเทอยู่2รอบด้วยกันนะ2วัน เราก็จะใช้วิธีการเช่าแบบนะคะ เป็นแบบสำเร็จรูปที่เช่าเป็นรายวันนะคะ ก็ทำให้เสร็จภายในวันนี้ค่ะ ฝั่งนี้ก็เทเรียบร้อยแล้วนะคะ คานคอดิน ฝั่งทางบ้านที่ติดบ้านคุณกำภูนะคะ เทเซ็ตตัวเรียบร้อย ก็จะเป็นอีกฝั่งทางนู้นนะคะ ความยาวของบ้านก็จะยาวจากจุดนี้ไป ยาวไปอย่างนั้นนะคะ เป็นตัว L เนี่ยนะคะ แบบที่ใช้เป็นแบบนะคะ เป็นแบบเหล็กนะคะ เราก็ เช่าเอานะคะ มีความตรง มีความเป็นมาตรฐานมากกว่า
สาวดำเป็นคนบ้านนาหนีดงพงป่ามาไกลแสนไกล แปลกนักผู้ชายมักมาเกี่ยวไม่อยากจะเลี้ยวให้เสียวหัวใจ
น้องฝ้ายกลับมาแล้วลุงหลิว
เมื่อวาน
โอ้โห หมอลำดังแต่เช้าเลย คุณป้าโสภา หมีมอม โอ้โห แต่งตัวได้หนาวมาก
หนาว
อุ้ย คนนั้นไม่หนาวเหรอ คนนั้นน่ะ โอ้ยใส่เสื้อแขนกุดนะคะ ไม่หนาวเหรอคะ
นิดหน่อยครับ
นอนคนเดียวไม่หนาวเหรอคะ <laughs> วันนี้พี่สายเขาไม่ได้มานะคะ พี่สายเป็นอะไรนะ
เหงือกบวมครับ
เหงือกบวม
ครับ
เอาก็เป็นโรคคนแก่เนาะ
ตรงนี้ย้อยเลยไม่ไปกินปลาหมึกไอ้ปลาหมึกไปทิ่ม
ฮะ ปลาหมึกไปทิ่ม
ปลาหมึกทอดครับ
ปลาหมึกอะไร
ปลาหมึกทอดที่ในครัวเมื่อวัน
อ๋อปลาหมึกแห้ง
แห้ง
อ๋อ
ไปทิ่ม
อ๋อ แผนกหมอลำเราก็จะฟังเพลงอย่างเดียวเลย
แล้วปลาที่นครมาว่าที่ขับเตนน้ำมวกให้
โอ้โหโต๊ะ เรียบร้อยแต่เช้าเลยนะคะโต๊ะ คือวันนี้หนาวมากกะป้า หนาว วางโต๊ะ
แผนกสร้างสวน
แล้วยังไงคะเนี่ยอันนี้ยังไงฮะ จะลงดินเลยเหรอ
ตั้งแต่เมื่อคืนครับ ขับรถตู้มาถึงปุ๊บใช้ปั๊บ
เพราะถ้าเราปลูกเองมันก็จะเละเทะไง
คือพี่กำภูเขาวางเอาไว้ <laughs> สภาพที่วางไว้นี่แบบเกะกะมากขอบอก
เกะกะมาก
เนี่ยยกกลับเลยเนี่ย
<laughs> ยกกลับไปเขาค้อเหรอ
ไอ้สินโตมายกกลับด่วน
เอาไว้ก็สวยอยู่นะพอตั้งโต๊ะแล้วสวยอยู่นะ
ไม่สวยหรอก
ไม้กระถางมันใหญ่ครับ
อ๋อกระถางใหญ่
เวลาเขาเป็นไม้กอสวยๆเนี่ยเขาก็จะกอประมาณแถวๆเนี่ยตัดแต่งแล้วเขาจะงาม
คิดว่าเขาจะกอไหม
กอสิครับ
ดินแน่นขนาดนี้ลุง
ล้วนปนทรายนั่นแหละ
ม่วงมงคล เราจะไม่ขยายทางแล้วใช่ไหม
กรมการทางหมดนะครับ
กรมการทางเดี๋ยวขยายเดี๋ยวก็ได้ถอนม่วงมงคล
งบหมดครับ
ฮะงบหมด แล้วงบประมาณปีใหม่มาเนี่ย เกิดขยายทางม่วงฉันจะไม่ได้ดูกระเด็นไปอยู่ <laughs> ถอนอีกรอบนี่ตายนะเนี่ย
ก็ปลูกไว้แถบเดียวกันก็ได้ลุงลางเอามุมนี้
เดี๋ยวก็มีอ่ะขยายทางอ่ะเชื่อไหม
จะได้เวนคืนฝั่งเดียวเพราะว่าเวนคืนสองฝั่งหลายตังค์
<laughs> อะไรนะ มี
จะได้เวนคืนฝั่งเดียวไงเนี่ย
เวรคืนด้วยเหรอ
ใช่ เวนคืนสองฝั่งหลายตังค์
เห็นไหม พูดปุ๊บผิดซะที่ไหนล่ะ
เหมือนคนเปรียบเลย
กล้วยเตี้ยมาแล้วครับ ขอบคุณ FC คุณลุงกล้วยตัด คุณลุงที่เอาต้นกล้วยเตี้ยมาให้นะฮะเดี๋ยวจะปลูกเอาไว้แล้วก็ขยายพันธุ์ต่อไป ที่ลานว่ากล้วย
กล้วยลงตรงนี้สวยนะ
เราไปตั้งต้นไม้
ฝังต้นไม้
โอ้ให้คนเบาหลบคนหนักได้ไอ้คนหนักหลบคนเบา โอ้โห ไม่แข็งแรงนี่เดินไม่ได้นะถนนเนี่ย
ปลูกสวนตัวจริง เอาลงอย่างนั้นเหรอ
มันอยู่ได้ไม่นาน ไม่เริ่มไปเลย
ใช่ แล้ววันหลังเราทำไง
วันหลังผมไม่อยู่ครับพี่โจ้เขายกไปทิ้ง
วันหลังผมไม่เกี่ยวแล้วผมเกี่ยวแค่วันนี้ เป็นไง โอเคไหม
เสียของเปล่า
ฮะ
ไม่เป็นไรเราปลูกไม้อย่างอื่นแทน แล้วก็ปลูกพริกไปเรื่อยๆนี่แหละพ่อพันธุ์พริกไป
ขอบคุณเจ้าของกล้วยเตี้ยด้วยนะคะ ได้ที่ลงดินแล้วนะคะกล้วยเตี้ยค่ะ
อยู่หน้าบ้านตรงนี้เลยครับ
ไม่รู้ว่า จะได้กินลูกหรือว่าได้ชื่นชมแค่นั้นฮะ
ต้องลุ้นกันว่าลูกเขาเป็นยังไง
ลุงลาน มันเครือไหมเป็นเครือไหมลุง
ก็น่าจะเหมือนกล้วยเราเนี่ย
นี่
อ๋อเหรอแต่เตี้ย
แต่เตี้ย
กล้วยก็ต้องออกลูกเป็นเครือไหมถ้าไก่ก็ต้องออกลูกเป็นไข่ไหมคุณรัชนี
ไม่ใช่ ไม่ใช่ เราไม่รู้ไง
กล้วยจะออกลูกเป็นตัวได้ไง
นึกว่าเหมือนกล้วยไอ้นั่นน่ะกล้วยแดงอ่ะอินโดอ่ะกล้วยด่างกล้วยอะไรอย่างเงี้ย
แดงอินโด ต้องถามไอ้มอมดูสิ
รู้จักกล้วยเตี้ยไหม
ไอ้มอม
มอม
อีกต้นหนึ่ง เอาไงกับต้นนี้
โอ้เรามีพืชผักสวนครัวด้วยนะคะขนมคะน้า
ความเป็นสวนเกษตรเนาะ
เคลเคิล
สวนเกษตรเราก็อย่างนี้แหละครับปนๆเอาไว้ ต่อไปเราจะมีผักโชว์ออกมาเรื่อยๆ ย้ายรถย้ายลากันด้วยนะครับทุกคน สิ้นโดยช่างสำราญ
เรียบร้อยใช่ไหมคะ
เรียบร้อยยังนะ
ค่ะสวยงาม
ฮะยังนะ กระถางเนี่ยแหละ
เอากระถางไว้เก็บ
อันนี้กระถางเปล่าเดี๋ยวไปเก็บเอง
<laughs> สวยนะคะ ก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราจะเติมเข้ามาเรื่อยๆนะคะสตรอเบอรี่ปลูกปุ๊บแดงปั๊บเลยนะคะเป็นไงล่ะ <laughs> เดี๋ยวเราไปอุ้ยแต่บอกคุณผู้ชมก่อนนะคะว่าเช้านี้17องศานะคะ17องศาค่ะบ้านสวนก็เย็นเย็นมือนี่เย็นเจี๊ยบเลยนะคะใครที่ทำงานเกี่ยวกับน้ำกับอะไรเงี้ยก็อาจจะเย็นๆหน่อย เดี๋ยวไปตัดผักกันจ้า
วันนี้มีออเดอร์
ใช้3 กิโลเหรอ
3 กิโลครับ
โอ้โห
อ๋อ เขาต้องตัดแบบเฉียงๆอย่างนี้ครับลุงพรบอก
แปลงใหญ่มากนะคะต้นใหญ่ด้วย
ต้นเบลเลอร์ ดูดิโห สุดๆใครมาวันนี้ได้กินผักสดๆนะจ๊ะ
แล้วมีเมนูอะไรบ้าง
คะน้าหมูกรอบ คะน้าอะไรสารพัดสารพัด
โอ้โห
แล้วแต่สิสั่งแล้วพี่น้องพี่ สดๆต่อไปในสวนเราก็จะพยายาม ปลูกให้มันหลากหลายขึ้นไปเนาะลุงพรเนาะ แล้วก็ทุกอย่างก็จะไปเป็นเมนูที่ ครัวนะฮะ
โอ้ยดูนะคะ
โอ้แบบ
งามมาก
อวบ
กำลังพอดีเลยใช่ไหม
อวบมาก ต้นอย่างอวบอ่ะ
กำลังพอกินเลยค่ะ
ข้าวโพดนะเราไม่คิดไม่ฝันว่าเราจะปลูกคะน้าได้ต้นใหญ่งามขนาด
อากาศดีค่ะปีนี้
โอ้ยละโน ละสาวผู้งามเอ้ย นางเอ๋ยอันว่าโตของอาย หอยที่เคยไปมาบ่เห็นสาวโซภา อยากงามคือทางพี่ โอ้ยหนอหัวอกชายคนนี้ เห็นนางอายเป็นต่างงามถึงหอดบาดยางถึงคำจาอินออยแม่สาวน้อยอยู่ฟังลาวพุ่นแล้วเจ้าเอ๋ย โอ้ยหนอเฮือข้ามโขงแลนเจ้า ขึ้นฟังทางเวียงจันทน์จุดธูปเทียนบนบานพระธาตุหลวงลูกมาพ่อบารมีหลายล้น ผู้คนนั้นแน่นอังขอให้ลูกสมหวังกับสาวงามผู้โก เมืองนี้ว่าแน่เด้อเจ้าเอ๋ยท่านเอ๋ย โอ้ยหนอสาว
โอ้ยพระเอกมาอีกคนแล้วสวัสดีค่ะ
โอ้โห สงสัยวันนี้ เพช
เพชรบุรีเคยหนาวขนาดนี้มาก่อนไหม
คืนมาถึงหนาว ยังหนาวเลย
<laughs> มือแข็งเลย
แข็ง
แล้วเช้านี้ก็รู้สึกหนาวนะเนี่ยไม่ใช่ธรรมดานะ17องศา แล้วใส่เสื้อบางหนาวเนี่ยดูสิใส่แต่งตัวมันอยู่เชียงใหม่ <laughs> คนนี้ไม่หนาว หนาวไม่เป็น
โอ้โหครับมีมั้งนะแต่ก็ต้องเดินอันนี้อุณหภูมิ
ไม่หนาวละเออเดินเยอะๆ <laughs> เพื่อทดสอบว่า 17 องศาทำอะไรเขาไม่ได้นะคะ <laughs> พี่ตุ๊กเคือง <laughs> ไอเราเนี่ย
มนุษย์หินแล้วแหละ นางเอ๋ยไอร้อนแรมเนาะไปเรื่อยถึงคำมวนมวนอีหลีได้เห็นนางจำปีสาวโซพีแห่งคำมวนน้องนั้นชวนกินข้าว กินปลาน้ำมือหนึ่งหลวงพระบางอายทราบซึ้งหลวงพระบางอายทราบซึ้งดึงใจไว้นายบ่เป็น สแล้วล่ะเอ่ย
เชิญค่ะเชิญค่ะ
โอ้ยหนอบ่อยากพัดพากเว้น
สองคนนี้ต้องอุ้มเข้านะคะ
เดินนั่นจองหนอจำไป
สวัสดีค่ะเอาเสื้อหนาวมาไหมโอ้โห หนาว
เรียบร้อยแต่เมื่อวานนะว่าจะมานอนเห็นอากาศเย็น
โอ้โหน่าจะมาเดี๋ยวคืนนี้ได้อยู่นะเพราะว่า17 องศาเมื่อเช้า โอ้โห นอนไหมเนี่ยนอนไหม อ้าวเหรอ
ไม่ได้นอน
ไม่ได้นอน
จริงว่าจะมานอนเมื่อคืน
โอ้
อันนี้
โอ้มีของฝากให้ลุงพรด้วย
มีเวทปากอีกโอ้ย
เมื่อคืนขน ไม่ต้องลงคลิปนะ
ฮะทำไมล่ะ
ลงแล้ว อันนี้เป็นเต็นท์
มีเต็นท์มาฝากอีกแล้วจ้า
กี่อันเนี่ย2 อันเหรอ
มีหน้าต่างด้วย พ่อเปิดท้ายหน่อยครับ
มีเต็นท์มาโอ้ยมีมอมมีอาหารมอมด้วยนี่ มอมเอ้ย
จริงเหรอไหน
มอมหมี
ไหนอาหารมอม
นี่ไง
อันนี้ซื้อมาฝากพ่อกับแม่
อ๋อจริงๆด้วย
พี่ลานยาวไปกินนะ
ฮะ
อะไรครับ
เกาเหลาเลือดหมูอร่อย
อันนี้เอาของไอ้มอมนะโอ
ฝากพ่อกับแม่นะคะ
้
แยกไม่ออกอะ
เดี๋ยวใส่ชามไปก็ได้นะ
มอมหมี
พ่อกับแม่กินข้าวยัง
ยังครับ
ต้องซื้อต้มเลือดหมูฝากพ่อกับแม่โอ้ยีคุณภูรับ
เด๋ยวต้อง นะ
คุณภูหิ้วของ
นี่ไงก็หิ้วแล้วเนี่ย
ป่าอุ้ยขอบคุณค่ะมา
เต็น ขอบคุณมากครับนี่คึกคักจริงๆเลยครับ
สวัสดีค่ะพี่กระทรวง
สวัสดีครับ
กินกาแฟยัง
นี่เขาเดี๋ยวว่าคนไม่เป็น ลองให้เขากินดูไหมเขากินไหมไอ้สามตัวเนี้ยพี่เล็ก
ทำไมเขารู้อ่ะไอ้มันต้องเคี้ยวใช่ไหม
โอ้โหดู พี่เล็กมานี่ลุมล้อมเลยนะ
คือถ้าต้องเคี้ยวเนี่ยรู้สึกว่า
เหมือ นว่าเขาจะได้กินอะไรสักอย่างหนึ่งนะ
หม่อมจะเคี้ยวไม่ได้อ่ะ อะไรยังไง
อะไรอ่ะ อ๋อ ขอบคุณเฮียบุญเจริญฮะ เขาให้ ข้าวเกรียบมา
ขนมสูตรใหม่ครับสูตรใหม่สูตรใหม่
อ๋อของเฮียบุญเจริญเขา
ชื่ออะไรคะฟูชิเอ็กซ์
อะไรเนี่ยฟูชิ เอ็ก ให้มา2 กล่อง
โอ้ได้ทานกันเลยนะคะฟูชิเอ็กซ์
ขอบคุณครับเอาไว้ไหนกันเนี่ย
เฮียบุญเจริญนะคะ
ไว้รถตู้ก่อนก็ได้ไว้รถตู้ก่อน
ฟูชิเอ็กซ์
โทษครับโทษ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  เดี๋ยว ของใหม่ของใหม่ใครจะมองบ้าง เอาลุงพรเขาคงนอนคนเดียวแหละดูท่าทาง
โอ้ยสวยอ่ะ
สวยด้วย
สวยมีหน้าต่างด้วย
อันนี้ก็มีหน้าต่างด้วยนะ
เก๋เก๋
เก๋
ซื้อจากไหนอะคะ
สั่งในเน็ตใน Shopee
อ๋อ F
เท่าไหร่อ่ะ
ใช่ไหม
ไม่เป็นไรค่ะ
แน่
<laughs>
ไม่ได้บอสจะจ่ายให้
อืม
ขอบคุณมากโอ้สุดยอดเลย
กางง่ายด้วยใช่ไหม
ง่ายมาก
เมื่อกี้เขย่าสองที
ไอ้ประเภทมาสอดอย่างเงี้ยมันไม่ไหวแล้วมันทำยากมันต้องใช้
มันเป็นโบราณไปเนาะอันนี้มันแบบสะบัดเลย
อันนี้แค่กระพือออก
แต่เวลาเก็บนี่ไง
เหมือนกลางร่มอ่ะ
เวลาเก็บแค่นี้เองกดแค่เนี้ย
อ๋อ
แค่นี้แล้วก็พับเข้า
แล้วก็ พับขาร่ม
อ๋อ
วันนั้นดูคลิปอยู่คุณดูเก็บไม่เป็น
<laughs> มีคนนอนเต็นท์พี่ยูริแล้วนะคะ นั่นก็คือลุงพอล แหมพี่ยูริเห็นน่าจะดีใจนะเนี่ยเขาซื้อมาฝากลุงพร ลุงพรก็นอนให้แล้ว อันนี้จะนอนเลยหรือปูก่อน
ปูไว้ก่อน
อ๋อจะไปอาบน้ำก่อน ลูกสมุนก็มารอเฝ้าแล้วนะคะ
ปูไว้ก่อน
ผ้าห่มต้องเยอะหน่อยนะ หนาวน้ำค้าง
หนาวจริง นอนเต้นเลย
เป็นไง น้องน้อมมี
สายลมพัดมาวีวีคนเพชรบุรีมีแต่ความจริงใจ รำวงและไม่เคยแพ้ใคร ลีลาสนุกถึงใจสาวสวยแก้มใสรอยโค้งรำวงสาวสวยแก้มใสรอยโค้งรำวง เสียงกลองรัวมาทีทีกำภู รัชนีออกมาร้องรำวง พี่น้องทั้งหญิงชายเชิญมา ออกลวดลายรำฟ้อนโยกย้ายไปกับเสียงดนตรีรำฟ้อนโยกย้ายไปกับเสียงดนตรี ต้นตาลยืนอยู่กลางนาเด็ดเดี่ยวไทยท้าสู้แดดลมฝน